สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกันครับผมกับช่องสวัสดีอีสานช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้พอกับพี่กับน้องคือเก่าครับในบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มีเมนูมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มีเมนู ต้มปลาเนื้ออ่อนนี่พี่น้องลองพี่น้องเบิ่ง ต้มปลากด ปลาเนื้ออ่อนผสมกันครับใส่ไข่มดแดงใส่ผักกะแยงบุ้ย เป็นแต่แซ่บครับเด้อพี่น้องเด้อ แจ่ว เอาพริกดิบพร้อมพี่น้อง แจ่วพริกดิบพร้อมพี่น้องเอ้ย ครับมาพี่น้องมา บ่บ่ว่าไดอะห่างมันคำเหลียวข้าวเหนียว หอนๆน้ำกันพี่น้องมา กินข้าวแดงกันพี่น้องมา แซ่บๆครับผม บรรยากาศยามแลงพี่น้องใส่ต้มปลาแซ่บๆเบิ่ง โอ้ย คือคักแท้เนาะ อืม อืม อืมโอ้ยเจียมงาพร้อมพี่น้อง อืม พี่น้อง นี่ครับ ต้มปลาแซ่บๆสมๆ เตรียมข้าวใส่ข้าวกระแยงพี่น้องมาพี่น้องมา โอ้ย ห่อนด้วย <laughs> ห่อนตัวนี้เพิ่นน่ะห่อนห่อนอยู่ตัวนี้ โอ้ย ครับผม โพนโอ้ยพี่น้อง โพนมัน เนี่ยโพนมัน พี่น้องมา ว้าว หอมหอมพี่น้องหอม <coughs> อืม ข้าวเจียวมันงามเลย ว้า ผักกะแยงก็กินได้พี่น้อง ผักกะแยงก็กินอ่ะ อืม อืม ว้า ไปน้อมาเลยใหม่นั่นมาแรงมันพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องพี่น้องเบิ่ง สีน สีนตัวใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ล่ะ พี่น้องมื้อนี้ล่ะ มาครับมากินด้วยกัน อืม เม่นกลางกันเบิดพี่น้องเลยอืม เดี๋ยวมึงด่า บุกเข้าไป อืม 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 สดน้ำแผลบๆบ่เอามาอืม โอ้หอนๆพี่น้องเอ้ยอืมคักหลาย ว้ายมาห่อนอย่างนี้ <laughs> ห่อนอยู่ตัวนี้อุ้ยเขาก็ห่อนแบบนี้พี่น้องเอ้ยอืม ต้มปลาก็ห่อนบัดเขาก็ห่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดิล่ะ อืม อ๋อ โว้ พี่น้องบ่ โอ้ยตอนใหญ่ๆ เบิ่งดีเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อล้วนๆ นี่พี่น้องเนื้อล้วนๆเลย พี่น้องมา เฮ้ย ใส่เข้าไป บกคำใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่อืม บกคำใหญ่ๆเลย งัวข้างหลังพี่น้อง <laughs> งัว งัวกำลังกินเฟืองพี่น้องยามมื้อแลง ครับผม งัว เอาเฟืองให้งัวมาหั่นน่ะ พี่น้องมา นี่เบิ่ง เนื้อล้วนๆนี่พี่น้องเนื้อล้วนๆพี่น้องมา หอดได้เลยโอ้ย เหงื่อแตกไปเลย ดุยเข้าไป เจียมมึงดาอืม นุ่มเข้าไป อืม โอ้ยแซ่บ ครับพี่น้องเลยอืม ว้าย ต้มไม่ต้องสดน้ำพี่น้อง ต้องสดน้ำพี่น้องเลย สดน้ำนี่โอ้ย ได้มาก บ่มาต้มแนวได้ ต้องสดน้ำพี่น้อง บ่มาต้มไม่ได้ต้องสดน้ำเด้ อืม ลงกันนะโอ้ย นี่พี่น้องเนื้อได้นี่เนื้อล้วนๆนี่นี่พี่น้อง มาพี่น้องมาอืม โอ้ย อืม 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 กดน้ำดังออกไป อืม อืม ว้าย คักแห้งพี่น้องเอ้ยนะ เอาออกกลางมันนี่ อืม กลางมันเอาออกอืม เบิ่ง ตอนใหญ่ๆอีกเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องอุ้ย เบิ่งผมจะเอาให้เบิ่ง เบิ่งทีละพี่น้อง เนื้อล้วนๆนะครับพี่น้องเนื้อล้วนๆพี่น้อง เนื้อครับปลากดแหน่ปลาเนื้ออ่อนแหน่ ครับสมกัน อืม อืม โอ้ย ห่อนไรพี่น้องเราแตกอืม อืม ก็ต่างเอาไป อืม โอ้สวงไหน โอ้ย โอ้ยของเครื่องหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตเช็ดเหงื่อมาจังหน่อยโอ้ อืม เทิงหอนเทิงเผ็ดบัดนี้เอ้ย คักหลายพี่น้องเลยอืม ห่อนห่อนมันต้มก็ห่อนเข่าก็ห่อนต้มปลาก็ห่อนบัดนี้แก้วก็เผ็ดบัดนี้โอ้ย เข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ยเออ อืม พี่น้องมาอืม โอ้ย ขาไปคือเจียวเลยพี่น้องเด้ออืมเจียวมันขาไปเลยเด้อต้มประเภทต้ม ผมไม่เจียว เจียวบะหมี่เนี่ยว้ายทำมาเบาพี่น้องเลยอืม ทำห้องกัน กินปนไม่มีผักคือกันอืม โอ้ย สุดยอด ตอนเย็นพี่น้องนะ โอ้ยผมก็ห่อนแต่พี่น้องเลย ก็ห่อนแห้งใช่เนาะ ห่อนแห้งไร อืม อ่ะ เนื้อตำรวจ อืม แซ่บก็แซ่บห่อนก็ห่อนมาเนี่ยเอาเอาเบิ้ง คักหลายพี่น้องเอ้ยอืม ใช่ละ ยังอยู่ตัวละโอ้ยนึกว่ามันเบิดแล้ว อืม โอ้ย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา เอาหางเห็นบ่ก่อนจังหน่อย อืม อยากเสียมือพี่น้องเอ้ยเสียมารยาท อืม โอ้ยสุดแต่หนังพอแห้งแล้ว พี่น้องเอ้ย สุดแต่หนังก็จำแก้วเนี่ย พอแห้งแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ยอืม อืม เหลือหลายตอนอยู่พี่น้อง ไปครับเหลือหลายตอนอยู่ บางทีเลยพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เดี๋ยวเหลืองๆอ่อยๆ อืม อืม เดี๋ยวเราเขาจะเนื้อเหลืองๆปลากดพี่น้อง เนื้อเขาจะเหลือง เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย นะครับ ปิ้งก็แซ่บเลยพี่น้องปลากดปิ้งก็แซ่บเพื่อกันปิ้งกับตำบักถั่วแซ่บเพื่อกัน เอ้ย หอนเอาเลยเด้พี่น้องเลยป่ะนี่ พี่น้องเบิ่งตอนใหญ่ๆโอ้ยเนื้อขาวๆเหลืองๆนะพี่น้องมาอืม อืม พร้อมกัน โอ้ยเหงื่อผมคือแตกหลายแถวนี้คือหอนแห้งเลยพี่น้องเลย เปียกบ่ละป่ะนี่ตายละ โอ้ย อืม อืม โอ้ยตัวใหญ่ดิพี่น้องเด้อเปียกเปียกเปียก ข้างหลังก็เบิ่งงัวไปส้มงัวไปส้มงัวงามไปพี่น้องข้างหลัง <laughs> มีงัวให้เบิ่งนำพี่น้องอืม เลี้ยงงัวครับอยู่นี่ก็เลี้ยงงัวครับปกติเลี้ยงงัว อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ย โอ้ยสมไปด้วยแซ่บครับ หอมมันหอยสมในผักกระแยงพร้อมพี่น้องหอมผักกระแยง ในตัว นะครับ พูด พูดพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เนี่ย เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนำกันพี่น้องนี่ตอนใหญ่ๆเนี่ยอ่า โอ้ย จะเป็นแซ่บ เฮ้ยเด้ <laughs> อืม คำยังไงบ้าง โอ้ย บุกคำยังไงบ้างพี่น้องเลย พี่แล้วอีกตัวหนึงมันโอ้ย พี่แล้วอีกตัวนี้ นานเบิดมานานเบิดพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสวัสดีอืม อืม พี่น้องอืม โอ้ ตวง เหงื่อก็ไหลพอดูเหงื่อไป อ่ะ ว้าย ห่อนเอาอะไรพี่น้องเลยเหงื่อแตกปะล่ะเหงื่อเปียกปะล่ะผม แซ่บพี่น้อง เมนู ต้มปลากด ผสมปลาเนื้ออ่อนใส่ไข่มดแดงใส่ผักกะแยงพี่น้อง แซ่บ ไม่บอกไผครับ ก่อนจากกัน เมื่อนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยครับเพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งคลิปแรกก่อนไผครับผมสำหรับมื้อนี้ผมอิ่มแล้ว ขอลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับผมสวัสดีครับ